ค่ะวันนี้คุณพร้อมการสภาพพิพาน้องมาชมน้ำพุร้อนอยู่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะ ค่าเข้าเยี่ยมชมกะค่ารถ 50 บาท คนกะคนละ30 บาทนะคะ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเนี่ยอยู่จังหวัดลำปางนะคะ ลานหดน้ำแต่เช้าแต่ว่าน้ำหมอกหลายอยู่แล่นแล่นแล่นสิเปียก โอ้มันร่มรื่นเนาะกะด้อกะเดี้ยพี่น้องเอ้ยคุณพร้อมค่ะสิพาไปเบิ่งลานน้ำพุร้อนหม้องนี้ที่มาทุกครั้งตั้งแต่ขี่รถผ่านบ่เคยลงจักเทื่อนะคะ ก้อนหินมางามแท้น้ำแร่มีความร้อนสูง โปรดใช้ความระมัดระวัง ระวังทางเดินขรุขระ โปรดเดินด้วยความระมัดระวังลานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนะคะ โอ้ปลานี่ปลาเอาอยู่ในบ่อนี่ปลานะคะ ปลาเยอะเลยเอ๊ะเป็นกลิ่นแบบจั่งใดล่ะอื้อฮือโอ้ร้อนนะคะนี่อายความร้อนนะคะแช่ไข่17นาทีไข่แดงจะแข็งตัวไข่ขาวจะเหลวอุณหภูมิสูงสุด 70.9 องศานะคะตรงนี้เนาะนี่เบิ่งนะคะโอ้จากหนาวๆมามื้อนี้น้ำอุ่นน้ำใสดีดีหนาวๆมามื้อนี้อุ่นเลยนะคะอันตราย ตะขาบไข่
กินกำมะถัน น้ำแร่มีความร้อนสูงโปรด
อุ่นเลยค่ะ บอกว่าเป็นกลิ่นกำมะถันนะคะ สวยงาม สวยงามมากเลย ทันได้แตะเบิ่งน้ำอยู่นะ สิลองมือแตะเบิ่งนะ แตะเบิ่งน้ำไป
70 องศา
นั่นน่ะ มือแตะลองมือกันนะ
น้ำ
โอ้ อุ่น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  อุ่นอุ่น อุ่นฮ้อน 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 อุ่นร้อน มื้อนี้ฮ้อนแฮง เดือดพุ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 ดเลย อ๋อ มื้อนี้ 70 73นะ มื้อนี้ฮ้อนแฮงนะ ที่เก็บตะขอใช้แล้วกรุณาเก็บไว้ เอ้า เอาไข่ ใส่ เขาเจ้าขายไข่อยู่หม้องใด
แช่แบบ16 นาทีพุ่น
อ๋อ มันโดนเกิน
เออ นั่นน่ะ คันแช่ก็สิ มึงดู ไข่แดงจะแข็ง ไข่ขาวจะเหลวว่าซั่นว่า
มันต้องแช่ต่อไปอีกเป็น 20 นาที
นี่เป็นแบบ
บ่ไปน้ำตกติ ได้มาเสียเงินเขามาหรอก <laughs> เนาะล่ะ คือสิมาเกิด สาหร่ายคือสิเกิดน้ำร้อน ลองมึงดู บริเวณกว้างอยู่นะคะ มันสิแตกต่างกันจากกันกับน้ำพุร้อน
สันกำแพง
สันกำแพง สันกำแพงมันสิพุ่งขึ้นเลยนะ
ขึ้นกันสูง
โอ้ บ่ได้ไปหั้นเนาะ เป็นน้ำแร่นะคะ